อ่ะขบวนกฐินสามัคคีนะครับบ้านเพียงโมเริ่มออกเดินนะบัดนี้นะครับแห่แห่กฐินนะครับสามัคคีครับองค์มหากฐินเพื่อทอดถวายที่วัดหรดีนะครับ ทางทางศิษยานุศิษย์นะครับจากวัดพระธรรมกายนะครับได้มาร่วมกฐินสามัคคีในครั้งนี้ครับเพื่อที่ได้ออกนะครับ แห่องค์กฐินอ้อมหมู่บ้านนะครับเพื่อทอดถวายพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับขอเชิญได้เลยนะครับครับขณะนี้ครับเดินได้เลยนะครับครับ นางรำเด้อ เตรียมพร้อม ครับได้เห็นนะครับองค์มหากฐิน ครับ เพื่อความรวมแรงรวมใจของพ่อแม่พี่น้องครับ ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางมาถึง เข้าท้ายต่อเลยนะครับเนาะเออครับ เอายิ้มเด้อมือนี้มือบนมีแต่คนสวยๆได้ออกช่องเจ็ดช่องแปด ครับช่องเก้าหุ่นเด้อมือเนี่ยครับ ครับ ได้ออกโทรภาพทุกช่องนะครับมือเนี่ยครับสั่งตรงมาจากทางไกลครับ ครับ เยี่ยมครับเยี่ยม ถือกับฟ้อนได้เด้อถือ ถือผ้าปไตยถือของคัตถาบริหารแม้แต่กระตาหาบกับฟ้อนเด้อครับเด้อ เออครับเพื่อนนะ เอาเชิญครับเชิญ ต่อท้ายเลยเลยนะครับอ่านางรำ ครับนางรำต่อรถเอ่อรถ ครับ บริขารขององค์กฐิน เอา ครับญาติพี่น้องที่เพิ่งเดินทางมาค่ะเรียบเร่งเนาะครับขบวนได้ออกแล้วครับอาเชิญนะครับ